แฉเส้นทางเงิน สาม บอสดารา ดิไอคอนกรุ๊ป รับตรงเงินส่วนแบ่งไม่ใช่ค่าพรีเซนเตอร์ สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับดันกระแสนะครับ โดยวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเราจะนำมาเล่าให้ฟังครับ อัปเดตความคืบหน้านะครับสำหรับประเด็นดราม่ากรณี The Icon Group นะครับ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าสำหรับความคืบหน้าจากการตรวจสอบความเชื่อมโยงของเส้นทางการเงินของบริษัท The Icon Group กับกลุ่มผู้ต้องหาทั้ง สิบแปด ราย โดยเฉพาะกลุ่มบอสที่เป็นดาราครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน หรือปปง.ได้ร่วมกันตรวจสอบร่วมกับทางตำรวจสอบสวนกลางก่อนหน้านี้ครับ เบื้องต้นผลการตรวจสอบพบว่าในส่วนของนายกันต์กันตถาวรหรือบอสกันนั้น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน มีเงินโอนจากบัญชีบริษัท The Icon Group เข้าบัญชีจำนวน สามสิบสาม ครั้ง รวมเป็นเงิน เจ็ดสิบเก้าล้านสี่แสนแปดหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบหกจุดแปดศูนย์ บาท โดยแบ่งเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สอง ครั้ง รวมเป็นเงิน ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบแปดจุดสามสอง บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบห้า ครั้ง รวมเป็นเงิน สี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดหกสี่ บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบ ครั้ง รวมเป็นเงิน ยี่สิบสามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามจุดศูนย์สี่ บาท และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หก ครั้ง รวมเป็นเงิน แปดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบจุดแปดศูนย์ บาท ส่วนนางสาวพีชยาวัฒนามนตรีหรือบอสมิน มีการรับโอนเงินจากบริษัท The Icon Group ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เก้า ครั้งครับ รวมเป็นเงิน สิบเอ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่สี่ บาท โดยแบ่งเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เจ็ด ครั้ง เป็นเงิน แปดล้านห้าแสนสี่หมื่นแปดพันยี่สิบสี่จุดสามสี่ บาท และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สอง ครั้ง รวมเป็นเงิน สองล้านแปดแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ บาทครับ ขณะที่นายยุรนันท์ ภมรมนตรีหรือบอสแซมนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการรับโอนเงินเข้ามาจำนวน สาม ครั้งครับ รวมเป็นเงิน สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสี่จุดแปดศูนย์ บาท แบ่งเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สอง ครั้ง เป็นเงิน หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาท และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่ง ครั้ง เป็นเงิน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสามจุดสามสอง บาทครับ อย่างไรก็ตามสำหรับเงินที่ถูกโอนมายังบุคคลทั้ง สาม บอสดาราเหล่านี้ จะเป็นในลักษณะส่วนแบ่งเงินได้ของบริษัท แตกต่างกับกลุ่มศิลปินดาราคนอื่นๆ อย่างบอยปกรณ์หรือโดมปกรณ์ลำที่จะได้รับเงินเป็นค่าจ้างพรีเซนเตอร์ ซึ่งจะมีสัญญาว่าจ้างเป็นรายปีครับ ส่วนความเคลื่อนไหวจากทางด้านบอสพอลนะครับก็ได้ส่งสารจากในเรือนจำผ่านทนายยืนยันว่าบอสพอลจะไม่ปล่อยมือใครไว้ข้างหลังแน่นอนเตรียมแจ้งเอาผิดแม่ทีมฟอกตัวเป็นผู้เสียหายกว่า สองพัน คนครับ โดยวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครภายหลังจากที่ทนายวิทูลเก่งงานนะครับทนายความของนายวรัตพลวรัตวรกุลหรือบอสพอลได้เข้าเยี่ยมลูกความทางด้านผู้สื่อข่าวได้ถามว่าที่เข้าไปคุยกับบอสพอลเจ้าตัวได้ฝากอะไรเพิ่มเติมมาหรือไม่ทางด้านทนายวิทูลกล่าวว่าตนได้รับออเดอร์เพิ่มเติมจากบอสพอลอีกหนึ่งออเดอร์คือให้แจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มแม่ข่าย สองพัน คนที่ตีเนียนเป็นผู้เสียหายในข้อหาฉ้อโกงประชาชนเนื่องจากกระบวนการแจ้งความเท็จสิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นการแจ้งความแบบ pattern มีการพยายามบอกว่าดิไอคอนไปหลอกลวงให้ทางตัวแทนสั่งซื้อสินค้ากับทาง dealer จนขายไม่ได้แล้วแม่ขายสัญญาว่าจะช่วยขายซึ่งยืนยันว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะบริษัทเป็นบริษัทขายส่งสินค้าเราขายให้ตัวแทนแล้วตัวแทนต้องขายต่อหากขายไม่ได้ก็รับความเสี่ยงกันไป แต่ปรากฏว่ามีการเข้าไปแจ้งความเพื่อบิดประเด็นให้เข้าข่ายฉ้อโกงโดยการเกณฑ์ผู้เสียหายจำนวนมากเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีทั้งนี้ยืนยันว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การโยนความผิดให้กับแม่ข่ายแต่มันเป็นข้อเท็จจริงดังนั้นภายในสัปดาห์หน้าตนจะทำหนังสือถึงตำรวจสอบสวนกลางให้ดำเนินคดีกับคนที่มาแจ้งความและอ้างว่าเป็นผู้เสียหายแต่จริงๆเป็นเพียงผู้เสียผลประโยชน์คาดว่ามีไม่ต่ำกว่า สองพัน คนจากที่แจ้งความทั้งหมด แปดพัน กว่าคนแต่ความจริงแล้วเท่าที่เข้าข่ายคาดว่าประมาณ หกพัน คนแต่เท่าที่ตรวจสอบและจะแจ้งความแบบแน่นอนเลยคือ สองพัน คนส่วนตัวก็มองว่าเป็นยอดที่เยอะเช่นเดียวกันแต่ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นพวกที่ขายของไม่ได้แล้วมาตีเนียนเป็นผู้เสียหายด้วยซึ่งตนจะให้ตำรวจดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงประชาชนเหมือนที่กลุ่มบอสพอลเจอ ทนายวิทูลยังบอกอีกว่าบอสพอลได้ฝากตนมาบอกกับนักข่าวว่าพอลจะไม่ปล่อยมือใครนักข่าวจึงถามย้ำว่าหมายความว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังใช่หรือไม่ทนายก็ตอบเสียงดังฟังชัดว่าใช่เพราะเราไม่ได้กระทำความผิดแต่โดนดำเนินคดีส่วนคนที่เป็นคนทำตัวจริงไปหลอกลวงให้คนมาซื้อสินค้าแล้วอ้างว่าจะมาช่วยขายหรืออ้างว่าไม่ต้องขายสินค้าแต่ให้ไปหาคนเพิ่มนั้นกลุ่มคนเหล่านี้มีเยอะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ปล่อยมือใครเราโดนดำเนินคดีพวกคุณก็ต้องเป็นผู้ต้องหาเหมือนกันกับเราตอนนี้มันต้องแฟร์กันแล้ว ส่วนออเดอร์ที่จะดำเนินคดีกับนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดและพยานเท็จนั้นทนายวิทูลก็บอกว่าจะดำเนินคดีแน่นอนแต่ตอนนี้ขอรวบรวมพยานหลักฐานก่อนซึ่งบอสพอลจะดำเนินคดีกับนายเอกภพในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ส่วนพยานเท็จจะแจ้งข้อหาหมิ่นประมาท ทั้งนี้ทนายวิทูลยังกล่าวอีกด้วยว่าหลังจากเข้าเยี่ยมบอสพอลและได้คุยกันกับกลุ่มทนายความของ สิบห้า บอสเว้นกลุ่มทนายความของบอสดาราที่ยังไม่ได้คุยทุกคนบอกว่าจะยื่นประกันภายในสัปดาห์หน้าหากพ้นการฝากขังในผลัดแรกเพราะบอสพอลอยากออกมาชี้แจงกับประชาชนและกับทุกๆรายการถึงโครงสร้างของบริษัทว่ามีรูปแบบเป็นเช่นใดส่วนที่ก่อนหน้านี้ยังไม่ยื่นประกันเนื่องจากเกรงว่าจะถูกคัดค้านหวั่นไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ส่วนจะได้ประกันหรือไม่นั้นขอให้เป็นดุลพินิจของศาล
คือใจผมมัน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 ไม่เหลือละมันแรงสลายไปหมดแล้ว คือในมุมที่ผมคิดก็คือไอ้แบบ ในวันที่เราลงมาช่วยเหลือ support เขาในการดูแลธุรกิจมันก็ ก็มันก็ เป็นการทำงานร่วมกันมันก็ดีทุกอย่างแต่พอในวันที่มีปัญหาก็ มากระทืบ เราขนาดนี้แบบ คือผมกลัวคนไปแล้วคือผมผมงงกับคนมากว่าแบบ ผมทำอะไรวะผมทำอะไรผิดวะ ไอ้โมเดลธุรกิจมันก็คือการซื้อมาขายไป ทีนี้ พอซื้อไป ผมมีทั้ง สองพันห้าร้อย สองหมื่นห้าพัน สองแสนห้า แต่พอ พอมาพูดก็พูดแต่ สองแสนห้า แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยไปบิ้วให้ซื้อเยอะๆเราก็กล่องหนึ่งก็ขายนะ สองพันห้าร้อย เนี่ยสิบกล่องก็ขายนะ แล้วจะซื้อ สองแสนห้าพัน โดยความที่ก็ไม่พร้อมแล้วซื้อไปทำไม แล้วพอมีปัญหาก็มาโยนใส่แล้วก็บอกเนี่ยหลอกลวง บางคนหนักๆนี่ก็คือแบบ เงินได้ไปเป็นแสนเป็นล้านแล้วอย่างเงี้ย
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ